รถดีเซลของมันต้องมีนะครับ อันนี้อยู่ใน Pajero
Oh my God!
วัดบูส Auto Meter 60 ปอนด์หน้าดำ ขาไทเท iron bar แล้วก็หางปลาข้างหลังเป็นหางปลาอลูมิเนียมครับ สายลม Samco เก็บสายใส่กระดุมห้อยแบบนี้ครับ แล้วก็หลอดไฟเป็นหลอดไฟ LED สีขาว เสียงลมเงียบครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันครับ เก็บงานหน้าห้องเครื่องให้แบบนี้นะครับ ลูกค้าอยากเห็นสายนะครับ ผมเลยเดินสายแบบให้เห็นนะครับ ส่งงานนะครับผม ใครจะติดตั้งวัดบูสก็ทักเข้ามาได้เลยครับ ฝากติดตามร้านด้วยครับ
Oh my God!